เออ เริ่มจากเล็กมาหาใหญ่ บางคนมันก่อใหญ่เลยนะ มันเลยไม่ติดทักทีเออมันต้องเอาออกซิเจนในการเผาไหม้อืมมันมันเยิ้มเลยนะอื้อหือเยอะตำบังหุงได้กายขนาดบางรู้ไหมอืม
เก็บบ่หากินบ่เป็นไปซื้อตะไคร้มาซื้อมองไง
อ่ะเมนูเสาร์นี้ก็บ่มีหยังหลาย ย่างปลายังปะ
ปลาขาวครับ
ปลาขาว
ครับ
ปลาขาวตะกลมอ๋อนะเอามาจากไส
อ่าที่บ้านครับไทม์ครับ
นาทาม
ครับครับ
บ้านอยู่ไสเนี่ย
อยู่อุดรครับอำเภอบ้านดุงครับ
อำเภอบ้านดุงอ๋อปลาหลายบ่
ครับ ครับ
อ่าพริกไปพริกมาเนอะเมนูเนี่ยอืม สีมึงอ่ะสุกยังใกล้สุกแล้วบ่อืมมันหูมียังบัดเนี่ย
ยังครับ
<laughs> ไปหาขโมยทางไหนได้มะฮูเนี่ยฮะไม่มีใครปลูกมะฮูเลยเดี๋ยวนี้
หน้าร้อยสามครับ
มีบ่จักต้น
ร้อยสอง
มันมีลูกอยู่บ่
จะถามถามไอเอ็มครับ
ไอเอ็มอ่ะอืมลมควัน กินมันมันเข้ามันฮ้อนเนาะบวกไหมโอ้ได้การว่ะหนุ่มอุดรเฮ้ยเอ็นยังไงนะบ่มีเวียกว่าหมอเนี่ย <laughs> เบิดแล้วน้ำมันนั่นน่ะ เอานั่นใส่ เอาไปไม้อะใส่ มันจะได้ไหม้สารเคมีออกจากถังไม่งั้นกินมันอันตรายเอาเรียบร้อยเนี่ยสุกแล้วนะ
ครับ
ลองสิมมึงดูจากตอนเนาะเอามาสิมมึงดู เออ สุกแล้ววะเนี่ย
ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฮ้อนท่านอ่าอืม มันปะ
ครับ
รายการ
ปลา
อืมแซ่บว่ะ มันดีเนาะ
เข้าใหม่ปลามัน
มักก็พอดีเลยวะ
ครับ
พูดได้มักเนี่ย
ยากครับ
ย่ามัก
ไว้ท่านได้กลับวันที่หนึ่งหรือว่าสิไปซื้อป่าแล้วก็ฟัง
แซ่บว่ะ อืม มีตำมะฮูได้การเนาะ
ครับ
เสาร์นี้ อืมปลาแดก กินปลาแดกตวง อือหืออ้าวเมนูเช้านี่ก็ตำมังฮูคือเกาปิ้งปลา
ไปหาเสียง
ของแซ่บอยู่น้ำผู้มัก อื้อหือ
อ๋อเลือกตู้ทักษิณบ่
ปลาทุกโคกปลาแดกแล้วใส่ปลาแดกตัวอะไรเนี่ย ฮะ
เลือกนี่นะเป็นนายกนะ
ปลาแดกใส่ตัวไหน ป่ะอ๋ออ๋อ
จานนี้ครับ จานนี้ใส่ดิบกับปลาเดียกต้ม
มันมีซองแบบเลยบ่
ครับ
ตำแบบซองแบบ
ครับ
โอ้โหแม่
สารคาม
พูดนะ
ตำบักหุ่งสารคามกับหนองคาย
ปลาแดกโคก แน่นอนนี่หลีว่าสูเนี่ย สูบอ้วนที่ไปไซเนี่ยฮะน้ำแข็งอะกินกับหยังกับโคกว่ะ
สาร
ครับ
เอาแล้วก็เฟิร์สไปใส่
เข้าห้องน้ำครับ
เปิด เข้าน้ำครับ
เอ้ยบอกอ้วนมากิน มึงบ่อ้วนมึงที่ไปใส่บ่อ้วนมาเนี่ย
ไปมึงไปให้ตู้ทักษิณเคาะหัวให้มึงไปมึงได้เซาดื้อเซามึน
เอา อ๋อแซ่บอยู่ว่ะข้าวบ่มีว่ะ
ฮัลโหล
ข้าวไม่มีครับ
เอ้า
หื
นึกว่ามีข้าวบ่ได้เอาข้าวมาว่ะ
มันหลับแล้วมั้ง
อืม
ลูกไง
จักแซ่บบ่แซ่บเนาะสูเนาะเออสบายไล่เนาะอยู่นี่เนาะ
โทรศัพท์มันคือ
อาหารกิน ครบครันเลยวะ <laughs> เฮ้ยสีอ่อนสุดเด้มีความสุขหลาย
โอ้ย
อื้อหือปลาแดกวะ อือหือ ของแท้อีสานบ้านเฮาไหปลาแดก